โป่ง โป่งไหน
เอิญเอิญเอิญไม่ได้ไปกับเขานะคะ เขาตามเอิญมา เขาบอกว่าอยากจะคุยกับเอิญแค่สองต่อสอง
ตอแหล แกต่างหากที่แอบตามเขาไป จริงๆแล้วอ่ะเขานัดฉัน แต่แกเข้ามาเป็นส่วนเกิน
แกนั่นแหละที่ตอแหลหน้าไม่อายผู้ชายไม่ชอบก็ยังจะเตยอีก
แล้วแกล่ะ ผู้ชายเขาชอบแกตายแหละ
ผู้ชายเขาชอบฉันจ้า
ฮะ
เขาชอบฉันต่างหาก
ฮะ แต่เขาจีบฉันก่อน
เขาจีบฉันก่อนต่างหาก
เขาจีบฉันตอนม หกอะจ้า
ขอโท